สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็พบกับครูออยนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หน่วยการเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องร่างกายมนุษย์ ระบบแรกที่เราจะเรียนกันในร่างกายของมนุษย์เรานะคะ ก็คือระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกระบวนการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไร หลังจากที่นักเรียนเรียนรู้บทเรียนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนต้องสามารถที่จะอธิบายการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดได้นะคะ ว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไร ฉะนั้นพร้อมหรือยังเอ่ย เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เราไปดูวิดีโอเกี่ยวกับการไหลเวียนการหมุนเวียนของเลือดภายในร่างกายของเรานะคะ ว่ามันมีกระบวนการทำงานอย่างไร และเดี๋ยวหลังจากนั้นดูวิดีโอเสร็จนะคะ คุณครูจะมาเผยเทคนิควิธีการจำว่าเรามีวิธีการจำอย่างไรนะคะ โอเค ฉะนั้นเดี๋ยวไปกันเลย
การหมุนเวียนเลือดในร่างกายของมนุษย์ ระบบหมุนเวียนเลือดประกอบด้วยหัวใจ หลอดเลือด และเลือดที่อยู่ภายในหลอดเลือด ระบบหมุนเวียนเลือดมีหน้าที่ลำเลียงสารต่างๆ เช่น สารอาหาร แก๊สออกซิเจนไปยังเซลล์ต่างๆทั่วร่างกาย และลำเลียงสาร เช่น ของเสีย แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปกำจัดออก หัวใจของมนุษย์มีสี่ห้อง ได้แก่ หัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องบนซ้าย หัวใจห้องล่างขวา หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจห้องล่างซ้ายจะสูบฉีดเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง โดยผ่านทางหลอดเลือดเอออร์ตา หลอดเลือดอาร์เทอรี และหลอดเลือดฝอย เพื่อไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย เลือดจะลำเลียงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และของเสียจากเซลล์ต่างๆของร่างกาย ทางหลอดเลือดเวน กลับสู่หัวใจห้องบนขวา ลงสู่หัวใจห้องล่างขวา และออกทางหลอดเลือดอาร์เทอรี ไปยังหลอดเลือดฝอยที่อยู่ภายในปอดทั้งสองข้าง เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊ส เลือดจากปอดซึ่งมีแก๊สออกซิเจนสูง จะเข้าสู่หลอดเลือดเวนกลับสู่หัวใจห้องบนซ้าย ลงสู่หัวใจห้องล่างซ้าย จากนั้นจะสูบฉีดไปยังเซลล์ต่างๆของร่างกาย
ถึงหัวใจครูจะมี4ห้อง แต่4ห้องนี้ของครูยกให้นักเรียนหมดเลยนะคะ <laughs> สิ่งที่นักเรียนเรียนไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ ซึ่งเป็นยังไงเอ่ย 4ห้องหัวใจของเรานะคะ มีกระบวนการที่อาจจะดูซับซ้อนไปใช่ไหมคะ แต่ครูมีเทคนิคดีๆให้พวกเราได้จดจำกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เทคนิคแรกนะคะกับการจดจำในเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะครูมีเทคนิคให้เราบนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดี <laughs> อันนี้จะเกี่ยวข้องกับกระบวนการหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายของเรานะคะ บนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดี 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 อันนี้จำไว้ให้ดีเลยนะคะ แล้วไอ้บนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายของเรายังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ มาดูอันแรกเลย บนรับ บนรับเป็นยังไง บนรับให้เราจำไว้เลยว่า บนจะมีการรับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายและจากปอด มันมีสองฝั่งใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อันนี้เรายังไม่ต้องไปคิดถึงตรงนั้นนะคะ ให้เราจำไว้ก่อนเลยว่า รับบนรับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายและจากปอด ต่อไปล่างส่ง ล่างส่งก็จะทำหน้าที่ในการส่งเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายและไปยังปอดเช่นกันนะ ต่อไปขวาร้ายซ้ายดี เคยได้ยินใช่ไหมคะ เด็กๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหม บอกว่าตากระตุกขวาเรื่องร้ายจะเกิดขึ้น ตากระตุกซ้ายเรื่องดีจะเกิดขึ้นใช่ไหมคะอันนี้ครูก็เอามาให้พวกเราได้จดจำกันนะ ขวาร้ายนะขวาร้ายต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีแน่เลย อะไรที่ไม่ดี หัวใจห้องขวา ทั้งห้องบนและห้องล่าง มีส่วนประกอบของเลือด ที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนั่นเองนะแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงขวาร้ายนะ ส่วนซ้ายดีเป็นยังไง ซ้ายดี ซ้ายดี หัวใจห้องซ้ายทั้งบนและล่างนะ ทั้งบนและล่างห้องซ้ายนะคะ เป็นห้องที่มีเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง เป็นสิ่งที่ดี เป็นเลือดที่ดีนะคะ มีแก๊สออกซิเจนสูงจำไว้เลย บนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดี บนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดี ต่อไปเรามาดูภาพแผนภาพการหมุนเวียนเลือดในร่างกายของเรานะคะ ภาพนี้คุณครูเคยให้นักเรียนวาดลงไปในสมุดของนักเรียนแล้วนะคะ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกระบวนการและอธิบายแผนภาพนี้กัน ว่ามันมีกระบวนการหมุนเวียนเลือดภายในร่างกายของเราอย่างไรจากแผนภาพนะคะ อันดับแรกก่อนเลยนะคะ เราจะกำหนด เดี๋ยวจะมีเส้นทางการเคลื่อนที่ของเลือดนะคะ โดยเส้นทางสีน้ำเงินนะคะ ครูจะให้เป็นหลอดเลือดที่มีเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูง ที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะ เป็นเลือดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะ ส่วนสีแดงจะให้เป็นหลอดเลือดที่มีเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงนะคะ ก็ถือว่าจะเป็น หลอดเลือดที่มีแก๊สที่ดี เป็นหลอดเลือดที่ดีนั่นเองนะคะ มีแก๊สออกซิเจนสูงนะ อันดับแรกเรามาวาดอะไร วาดปอดก่อน อวัยวะที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในกระบวนการหมุนเวียนเลือดเลย เพราะว่าปอดทำหน้าที่ในการฟอกเลือดที่เสียให้เป็นเลือดที่ดี ก็คือฟอกเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง ให้เป็นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงนั่นเองนะคะ โดยกระบวนการแลกเปลี่ยนแก๊สบริเวณปอดนะ ซึ่งบริเวณปอดจะมีหลอดเลือดฝอยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนั่นเองนะคะ หลอดเลือดฝอยเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดเล็กที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มันจะอยู่ บริเวณปอดมันจะอยู่กันเป็นร่างแหนะคะ มันจะเชื่อมโยงกันเป็นร่างแห แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนแก๊สตรงนี้นะคะทำให้ปอดสามารถฟอกเลือดเสียที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงให้เป็นเลือดดีที่มีแก๊สออกซิเจนสูงได้นั่นเองค่ะ ต่อไป หัวใจของเรามี4ห้องหัวใจ หัวใจห้องบนขวา ห้องบนขวา ของครูห้องบนขวา เราต้องดูที่ตัวเองนะคะ ขวามือของขวาของเราเองนะ ไม่ใช่ขวาของจอนะ ขวา หัวใจห้องบนขวา ล่างขวา บนซ้าย ล่างซ้าย นะคะ ต่อไป ร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี้ยจะหมายถึงอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะทีนี้เรามาเริ่มต้นกันที่หัวใจห้องบนขวา เมื่อกี้ครูให้เราจำบนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดี บนรับล่างส่งขวาร้ายซ้ายดีใช่ไหมคะ หัวใจห้องบนขวา บนรับ แปลว่ามันต้องรับเลือดจากไหน มีตัวเลือกให้2อย่าง จากปอดกับจากร่างกายไม่รู้ <laughs> รับจาก2อย่างนี้แหละไม่จากปอดก็จากร่างกายฉะนั้นเรามาพิจารณาต่อนะคะ บนรับใช่ไหม บนรับ ขวาร้ายห้องบนขวาขวาร้ายแปลว่าหัวใจห้องบนขวาทำหน้าที่ในการรับเลือดที่ไม่ดีหรือเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงต้องเป็นเลือดที่มาจากการใช้งานแล้วมาจากไหนร่างกายนั่นเองส่วนต่างๆหรืออวัยวะต่างๆของร่างกายนั่นเองนะคะฉะนั้นเลือดจากอวัยวะต่างๆจะเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาบนรับขวาร้ายเป็นเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงนะคะหลังจากนั้นเลือดจากห้องบนขวาก็ไหลลงสู่ห้องล่างขวา และต่อจากนั้นห้องล่างขวา จะส่งเลือดไปไหนบนรับล่างส่ง ล่างส่งล่างขวาจะส่งเลือดไปไหนเลือดเสียหรือเลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูงเราจะส่งไปไหนเอ่ยไปทำให้มันดีไงใช่ไหมไปทำให้มันดีก็ต้องส่งไปที่ปอดนั่นเองต้องส่งไปที่ปอดนะคะฉะนั้นเลือดที่ออกจากปอดต้องเป็นเลือดที่เป็นยังไงปอดฟอกจากเลือดเสียให้เป็นเลือดดีแล้วอะต้องเป็นเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูง ต้องมีแก๊สออกซิเจนสูงเป็นเลือดดีแล้วนะคะฉะนั้นหัวใจห้องไหนจะรับเลือดดีไป หัวใจห้องไหนจะรับเลือดดีไปบนรับ หัวใจห้องบนแน่เลยต้องรับขวาร้ายซ้ายดีอ้าวซ้ายดีแปลว่าต้องบนซ้ายรับเลือดดีไปนั่นเองหรือเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงนั่นเองนะคะจากนั้นจากบนซ้ายลงล่างซ้ายแล้วจะไปไหนดี จากบนซ้ายลงล่างซ้ายจะไปไหนดีหัวใจห้องล่างบนรับล่างส่งบนรับล่างส่งใช่ไหม หัวใจห้องล่างจะส่ง เลือดไปไหน ไปไหนมันดีอ่ะมันฟอกเสร็จแล้วเข้ามายังหัวใจห้องบนซ้ายส่งลงมายังหัวใจห้องล่างซ้ายแล้วจะไปไหนต่อ ก็ต้องไปใช้สิ เอาของดีไปใช้สิไปใช้ที่ไหน ไปใช้ที่ร่างกาย อวัยวะทุกส่วนของร่างกายจะรับเลือดจากหัวใจห้องล่างซ้ายนั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคการจำดีๆเทคนิคหนึ่งนะคะเพิ่มเติมกันอีกนิดนึงนะคะในการจำเรื่องของระบบหมุนเวียนเลือดนะคะจากแผนภาพนี้กันนะนักเรียนเรียนมาแล้วว่าหลอดเลือด ในร่างกายของเรามีอยู่3ประเภทนะคะ1หลอดเลือด artery ทำหน้าที่ในการนำเลือดออกจากหัวใจนะคะ 2 หลอดเลือดเวนทำหน้าที่ในการนำเลือด เข้าสู่หัวใจ แล้วก็ 3 หลอดเลือดฝอยทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ซึ่งหลอดเลือดฝอยจะมีขนาดเล็กและผนังบางนะคะ จะอยู่ในทุกอวัยวะของร่างกายเราเลยนะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สนะคะ เพื่อไปใช้ในเซลล์นะ อ่ะทีนี้เรามาดูเลย หลอดเลือด artery นำเลือดออกจากหัวใจนะคะ บริเวณไหนที่เป็นหลอดเลือด artery ออกจากหัวใจออกจากอะไร ออกจากหัวใจห้องล่างซ้าย1บริเวณใช่ไหมห้องล่างซ้าย ห้องล่างซ้ายนักเรียนจำไว้เลยนะคะเป็นห้องที่มีผนังแข็งแรงที่สุดนะทำไมถึงแข็งแรงที่สุดเพราะมันต้องทำหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดนะคะต้องมีแรงดันสูงเพื่อที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะแล้วก็หลอดเลือดที่ต่อจากหัวใจห้องล่างซ้ายไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะตรงนี้เป็นหลอดเลือด artery ที่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า หลอดเลือดเอออร์ตาซึ่งเป็นหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเลยขนาดใหญ่ที่สุดเลยนะคะถ้าครูถามว่าหลอดเลือดอะไรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราให้นักเรียนตอบว่าหลอดเลือด artery ขนาดใหญ่หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเอออร์ตานั่นเองนะคะหลอดเลือด artery อีกที่หนึ่งนะคะ ที่นำเลือดออกจากหัวใจก็คือออกจากหัวใจจากห้องล่างขวานั่นเองนะคะตรงนี้เราเรียกว่าหลอดเลือด artery นะคะ อ่ะแล้วก็ต่อไปหลอดเลือดเวน หลอดเลือดเวนนำเลือดเข้าสู่หัวใจนะคะเข้าสู่หัวใจตรงไหนบ้างก็เส้นเลือดที่เข้าสู่หัวใจมีเข้าสู่หัวใจห้องบนขวาเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายใช่ไหมคะ เลือดที่ออกจากร่างกายของเราจากอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรานะคะเพื่อที่จะเข้าไปสู่หัวใจห้องบนขวาเป็นหลอดเลือดเวนนั่นเองนะคะแล้วก็หลอดเลือดที่ต่อจากปอด เพื่อที่จะลำเลียงเลือดเข้าสู่หัวใจห้องบนซ้ายของเราก็เป็นหลอดเลือดเวนเช่นกันนะคะให้เราได้จดจำกันนิดนึงนะคะในส่วนของลิ้นหัวใจอันนี้ก็มีส่วนสำคัญเลยนะคะในการไหลเวียนของเลือดเพราะว่าลิ้นหัวใจจะทำหน้าที่ในการควบคุมการไหลเวียนของเลือดไม่ให้ไหลย้อนกลับนั่นเองนะในหัวใจของเรานะคะมีลิ้นหัวใจอยู่2อันที่อยากจะให้นักเรียนจดจำนะคะหรือว่าเป็นสิ่งที่ควรจำเลยนะก็คือตรงบริเวณที่เลือดไหลจากห้องบนขวาลงล่างขวา และไหลจากห้องบนซ้ายลงล่างซ้ายนั่นเองนะคะ ลิ้นหัวใจอันแรกนะคะ เชื่อมระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวา มีชื่อว่าไตรคัสปิดนะคะ ไตรแปลว่า 3 มันประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อ 3 ชิ้นเองค่ะ อีกอันนึงเชื่อมระหว่างห้องหัวใจบนซ้ายกับห้องล่างซ้ายนะคะ ชื่อว่าไบคัสปิดนะคะไบคัสปิดไบ2นะคะ แปลว่ามันมีเนื้อเยื่อ 2 ชิ้นนั่นเองนะ เป็นไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แล้วก็มีเทคนิคดีๆให้เราได้จำกันด้วยนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราเรียนเสร็จแล้วเราต้องอธิบายกระบวนการทำงานของระบบหมุนเวียนเลือดได้นะคะ ซึ่งสามารถใช้แผนภาพหมุนเวียนเลือดในร่างกายของเราเนี่ยไปใช้อธิบายได้เลย แล้วก็ขอให้นักเรียนจดจำไว้ดีๆ รวมถึงเทคนิคต่างๆที่คุณครูนำมาให้นักเรียนในวันนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอทิ้งท้ายไว้ว่า สิ่งที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้อยู่ที่ขาแต่มันอยู่ที่ใจ